สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Call of Duty Black Ops Cold War กันนะครับ เมื่อวันที่ 12 มกราคม ปี 1981 เจ้าหน้าที่ CIA อเล็ก Mason และรัสเซล แอดเลอร์ พบกับฮันส์ หัวหน้าตำรวจที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งฮันส์ได้แจ้งข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับตำแหน่งของหนึ่งในสองผู้ก่อการร้ายชาวอิหร่านที่ CIA ต้องการตัวเขา มีส่วนเกี่ยวข้องกับวิกฤตจับตัวประกันชาวอิหร่าน Qasim Javadi ฮันสามารถซื้อเวลาให้พวกเขาได้บุกเข้าไปก่อนที่ตำรวจจะแห่กันเข้ามาได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง Mason และ Adler จึงออกจากบาร์แล้วมุ่งหน้าไปยังตรอกที่ที่ซึ่ง Frank Woods คนจัดหาอาวุธรออยู่ หลังจากเตรียมอาวุธแล้ว ทีมงานก็ move on ไปที่ซ่อนของ Javadi ซึ่งเขาได้รับการคุ้มครองโดยกองกำลังผู้ก่อการร้ายชาวอิหร่าน ทีมเปิดฉากยิงและกวาดล้างกลุ่มคนของ Javadi ก่อนที่จะ move on ไปที่ชั้นถัดไป ซึ่งทีมนี้ก็ไล่ตาม Javadi ผ่านดาดฟ้าและเผชิญกับการต่อต้านจากคนของ Javadi มากขึ้น มากขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ หลังจากไล่ตาม Javadi จนตะครุบตัวเขาได้ Mason สอบปากคำเขาเกี่ยวกับที่อยู่ของอารัส คาดิวา หัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวอิหร่าน จนในที่สุด Javadi ก็บอกพวกเขาว่าคาดิวาอยู่ที่สนามบินแทรบซอนในตุรกีเพื่อนัดพบอะไรบางอย่าง เมื่อได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้ว Mason ก็จับ Javadi โยนลงไปข้างล่าง 18 ชั่วโมงต่อมา Mason Adler และวูดส์มาถึงสนามบินแทรบซอน ซึ่งคนของคาดิวากำลังเคลื่อนย้ายเสบียงไปที่เครื่องบินขนส่งสินค้า ไม่นานรถก็มาถึงคาดิวาก็ออกมาก่อนที่จะยิงคนข้างในอย่างโหดเหี้ยม เมื่อยืนยันตัวตนแล้วว่าเป็นคาดิวาตัวจริง Mason จึงส่องสไนเปอร์หวังเจาะกะโหลกคาดิวาอย่างเต็มที่ แต่พลาดเป้าครับ โดนลูกน้องมันแทน ส่งผลให้คาดิวาพยายามหลบหนีเข้าไปในเครื่องบินขนส่งสินค้า และการสู้รบที่รุนแรงก็เกิดขึ้นตามมา ทีมได้นำยานพาหนะคันหนึ่งและไล่ตามเครื่องบินในขณะที่คนของคาดิวาไล่ตามพวกเขามาอย่างไม่ลดละ จากนั้น Mason ใช้ RC XD ที่ Adler จัดหาให้เป็นรถบังคับวิทยุติดระเบิดที่วิ่งโคตรเร็ว ใช้มันเพื่อจุดชนวนระเบิดใต้เครื่องบิน ตูม เมื่อทุกอย่างเละ ทีมก็ค้นหาคาดิวาและลากมันออกมา คาดิวาลพยายามชักปืนออกมาแต่ล้มเหลวเมื่ออาวุธถูกเตะออก จากนั้นเขาก็เยาะเย้ยทีมโดยเล่าเกี่ยวกับเพอร์ซิอุสสายลับโซเวียตที่เชื่อกันว่าเสียชีวิตมานานแล้ว และแผนการของเขาที่จะทำให้โลกตกวันตกสั่นคลอนก่อนที่จะถูกแอดเลอร์ยิงเข้าที่หัวให้ไปเฝ้ารากมะม่วง แอดเลอร์สรุปข้อมูลให้เบลและคนอื่นในทีมในโกดังแห่งหนึ่ง เพื่อเข้าถึงไฟล์ข่าวกรองหาตัวเพอร์ซิอุส แอดเลอร์และทีมของเขาทบทวนภารกิจที่ย้อนเวลากลับไปนับ10 ปีในเวียดนามอีกครั้ง ภารกิจที่ได้รับมอบหมายครั้งแรกที่เพอร์ซิอุสส่งสัญญาณมายังเรดาร์ของเรา ทีมขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปทำภารกิจลับ ไม่นานกลุ่มนี้ก็ถูก RPG เล่นงานอย่างหนักหน่วง รวมถึงสไนเปอร์จากกองทหารเวียดกง เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลงจอดถึงพื้น เบลและซิมก็กระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ และกำจัดกองกำลังสเปซนาดและเวียดกง จากนั้นซิมก็เคลียร์ห้องห้องหนึ่งฆ่าศัตรูสองคน เขาก็ยืนยันกับแอดเลอร์ว่าโซเวียตมีอยู่จริง ซึ่งแอดเลอร์ถามว่าเขาแน่ใจหรือไม่ ซิมแน่ใจ เพราะร่างสองศพตรงหน้าไม่น่าจะดูเหมือนชาวเวียดนามเลย ต่อมาหลังจากที่ช่วยกันต่อสู้กับการโจมตีโดยกองกำลังเวียดกง ทีมก็พบนิวเคลียร์ที่พวกเขาถูกส่งไปเก็บที่ฐานไฟ ซึ่งทำให้ซิมโกรธ แต่แอดเลอร์ก็เตือนว่านิวเคลียร์เป็นเพียงระบบนิรภัยที่ล้มเหลว จากนั้นก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับฐาน น่าเสียดายที่เฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาถูกยิงตก อาจจะไม่โดนยิงตรงๆ เพราะโดนฮอลำข้างๆเซมาโดน เมื่อถูกล้อมรอบและบาดเจ็บเบลกำจัดกองทหารศัตรูด้วยปืนมินิกัน ก่อนที่จะเรียกการโจมตีทางอากาศ การต่อสู้ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นเบลก็ได้รับบาดเจ็บ ขณะที่เครื่องบินฝ่ายเดียวกันสองลำทิ้งระเบิดนาปาล์มลงบนกองทหารของศัตรู แอดเลอร์จึงถามซิมว่าพวกเขาสามารถเรียกภารกิจนี้ว่าสำเร็จได้ไหม ซึ่งซิมก็ตอบว่าอย่างน้อยนิวเคลียร์มันก็ไม่ระเบิด แอดเลอร์เตือนซิมว่าภารกิจเสร็จสิ้นเนื่องจากได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเพอร์ซิอุสแล้ว ภารกิจต่อมาเบล ปาร์ค ลาซา แอดเลอร์ ต้องแทรกซึมเข้าไปในเบอร์ลินตะวันออก เพื่อลากตัวแอนทอน วอลคอฟ ไอ้หมอนี่มันมีความเกี่ยวข้องกับเพอร์ซิอุส วอลคอฟเป็นหัวหน้ากลุ่มม็อบรัสเซีย ทั้ง 3 คนอยู่ในรถไฟใต้ดินขบวนหนึ่งในยูบานของเบอร์ลินและสถานีไวมินสเตอร์สเตท เมื่อใกล้ถึงจุดหมาย รถไฟจะวิ่งช้าลง แอดเลอร์กับเบลจะกระโดดลงจากรถไฟไป ส่วนที่เหลือจะไปรวมตัวกันที่สถานีถัดไป ทั้งสองจะไปตามหาครอส ซึ่งเป็นปลาตัวเล็กกัน ก่อนที่จะไปล่าปลาตัวใหญ่อย่างวอลคอฟ ทั้งสองหาทางปีนขึ้นมาจากท่อระบายน้ำสู่โลกเบื้องบน แต่ว่าเมื่อขึ้นมาข้างบนก็พบกับทหารหน่วยลาดตระเวนของนาซี แต่ทั้งสองก็แก้เกมได้ทันท่วงทีทำให้ทหารยามนาซีชะตาขาดไปเฝ้ารากมะม่วงกันทั้งคู่ จนกระทั่งทั้งสองขึ้นไปบนดาดฟ้าที่อาคารแห่งหนึ่งเพื่อถ่ายรูปครอส ซึ่งถือกระเป๋าเอกสารผ่านด่านตรวจข้ามกำแพงเบอร์ลินไป เบลต้องไปที่บาร์ฝั่งตรงข้ามถนนเพื่อพบกับผู้ติดต่อของฮัตสัน ข้างในเธอจะมีร่มสีน้ำเงิน เพื่อดักฟังข้อมูลระหว่างครอสกับวอลคอฟที่จะมานัดพบกันที่นี่ ส่วนแอดเลอร์จะเฝ้าระวังหลังให้อยู่ข้างนอก ผู้ติดต่อเป็นหญิงชื่อเกรตา เบลควักซองบุหรี่ออกมาเพื่อดักฟังเสียงสนทนาระหว่างครอสกับวอลคอฟ คือซองบุหรี่เป็นเครื่องดักฟังนะครับ เกตาเล่าให้ฟังว่าครอสเป็นอดีตสตาซี่ ผู้ชายคนนี้เป็นนักฆ่า เกรตายังบอกอีกด้วยว่าหนึ่งในผู้ช่วยของเธอถูกจับอยากให้เบลไปช่วยเขา ไม่อยากให้เขาทรมานนาน หรือจะทำให้เขาเงียบก็ได้ เงียบในที่นี้หมายถึงฆ่าทิ้งได้สินะ พร้อมทั้งส่งกระดาษที่มีที่อยู่ของสายลับคนนั้นให้กับเบล เมื่อคนของวอลคอฟมาถึงเขาจะรู้ว่ามีคนดักฟัง ที่นี่ไม่ปลอดภัยซะแล้ว ครอสออกจากบาร์ขณะเดียวกันก็มีสตาซี่สองคนเข้ามา เกรตาจะไปถ่วงเวลาให้ เบลจะหนีมาที่ห้องน้ำลอดผ่านช่องทางเพดานออกมาจากบาร์ เมื่อเบลตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปยังอาคารที่มีลูคัส ริกสเตอร์ ซึ่งเป็นผู้ให้ข้อมูลของเกรตาอยู่ ที่นี่มีผู้คุ้มกันสตาซี่3คนเฝ้า ส่วนริกเตอร์ถูกผูกติดอยู่กับเก้าอี้ อันนี้จะมีตัวเลือกให้เราว่าจะฆ่าหรือจะปล่อย ผมเลือกช่วยชีวิตเขานะครับ เมื่อเบลมาถึงจุดนัดพบกับลาซา เมื่อมองดูแล้วไม่มีใครตามเบลมา เขาจะเอาเก้าอี้วางขวางลูกบิดประตูไว้ ลาซาพาเบลเข้าไปในร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีปาร์คคอยเฝ้าดู ครอสอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขา และใช้เครื่องดักฟังเพื่อฟังว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน ได้ความว่าวอลคอฟต้องการกระเป๋าเอกสารของครอส ลาซาจึงแนะนำให้ใครคนใดคนหนึ่งไปติดเครื่องติดตามไว้ในกระเป๋าเอกสาร เพื่อที่เราจะได้รู้ตำแหน่งของวอลคอฟได้ และคนนั้นต้องเป็นเบล มึงไม่ถามกูสักคำเลยนะว่าอยากไปไหม เบลเปิดไฟในห้องและพบกระเป๋าเอกสารอยู่ที่เคาน์เตอร์ เบลเปิดกระเป๋าเอกสาร กระเป๋าเอกสารประกอบด้วยเงิน หนังสือเดินทางของสหรัฐ และรูปถ่ายของอุปกรณ์นิวเคลียร์ เบลวางเครื่องติดตามไว้ในกระเป๋าเอกสารแล้วก็ปิด จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอู้อี้ของผู้หญิงในตู้เสื้อผ้า เบลเปิดตู้เสื้อผ้าและเห็นเกรตาเคเลอร์ถูกมัดปิดปากอยู่ในตู้ เธอเห็นเบลและพยายามเตือนเบลว่ามีคนอยู่ข้างหลัง ปืนพกของครอสทุบลงที่เบล จากนั้นเบลก็สลบไป เบลตื่นขึ้นมาถูกมัดไว้กับเก้าอี้พร้อมกับเกรตา เคลเลอร์ ในโกดังเห็นวอลคอฟคุยกับครอส โดยมีลิกเตอร์ยืนอยู่ข้างๆ อ้าว ไอคนที่เบลช่วยเอาไว้นี่หว่า ไอทรยศ เมื่อเบลตื่นขึ้น วอลคอฟก็มาคุยกับเบล บอกว่าเพอร์ซิอุสตั้งค่าหัวเบลเอาไว้ วอลคอฟมองเจ้าหน้าที่สเปซนาดคนหนึ่งและพยักหน้า เจ้าหน้าที่จับเกตาที่คอแล้วหักคอเธอเสียชีวิตเชือดไก่ให้ลิงดู วอลคอฟบอกว่าเพอร์ซิอุสจ่ายเงินมหาศาลให้เขาเพื่อลักลอบขนสินค้าของเขาออกจากยุโรป ถ้าวอลคอฟฆ่าเบล เพอร์ซิอุสจะต้องจ่ายเงินให้วอลคอฟมากขึ้นแน่ๆวอลคอฟดึง M1911 ออกมาหมายจะยิงเบล แอดเลอร์และคนอื่นๆอยู่บนหลังคาและเห็นระเบิดควันไฟจากเครื่องยิงลูกระเบิดผ่านหน้าต่าง แอดเลอร์และคนอื่นๆเปิดฉากยิงใส่วอลคอฟและคนอื่นๆ เขาถูกยิงขณะที่เขาวิ่งหนีไปพร้อมกับกระเป๋าเอกสาร ตายซะไอ้เคราส่วนริกเตอร์วิ่งหนีไปกระสุนนัดหนึ่งกระทบไหล่ของวอลคอฟและทำให้เขาบาดเจ็บก่อนที่จะวิ่งหนีไป ปาร์คยิงเจ้าหน้าที่สเปซนาตาย เธอปล่อยเบลและช่วยเขาพร้อมส่งปืนกลย่อย MP5 ให้ไปล่าวอลคอฟส่วนตัวเธอจะตรวจสอบกระเป๋าเอกสารข้างครอส วอลคอฟลำบากในการเปิดประตูทางออกและยอมแพ้เมื่อเห็นเบล เบลคว้าแขนวอลคอฟไว้และจับแขนไว้ด้านหลัง ในที่สุดวอลคอฟก็ถูกจับกุม
On behalf of MI.
ภารกิจต่อมาเบลและวูดแทรกซึมเข้าไปในยูเครน เข้าไปในสถานที่ฝึกอบรมลับของสเปซนาดทั้งสองเจาะระบบคอมพิวเตอร์ของที่นี่ และรู้ว่าเพอร์ซิอุสได้แทรกซึมเข้าไปใน Operation Green Light ซึ่งเป็นโปรแกรมลับสุดยอดของอเมริกา ที่แอบวางระเบิดนิวตรอนในทุกเมืองใหญ่ของยุโรป เพื่อเอาไว้ต่อกรกับโซเวียต ตอนนี้มันอยู่ในมือเพอร์ซิอุสแล้ว และฮัสสันก็มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วย เมื่อหนีรอดมาได้เมสันแอตเลอร์ วูดจะมาหาฮัสสันที่จุดนัดพบ วูดที่หัวร้อนต่อยฮัสสันปากแตก โทษฐานที่ไม่บอกว่ามึงมีเอี่ยวกับเรื่องนี้
You might want to rethink that
ฮัสสันก็ ไม่น้อยหน้าเอาปืนจ่อท้องวูดเอาไว้ ดีที่แอตเลอร์มาห้ามเอาไว้ ฮัสสันเล่าว่าอเมริกา
Eisenhower was convinced if the Reds moved on Europe,
เพื่อต่อกรกับ โซเวียตจึงได้ฝังระเบิดนิวตรอนเอาไว้ในเมืองใหญ่ๆในยุโรป
he couldn't respond quick enough. So he authorized Operation Greenlight,
ตอนนี้มีระเบิดที่เบอร์ลินตะวัน
top secret program that placed nuclear bombs in every major European city.
ออกมันออฟไลน์ไปแล้ว 8 สัปดาห์ คาดว่าจะเป็นฝีมือของเพอร์ซิอุส
The ultimate countermeasure
ถ้ามันเกิดกดระเบิด
to a Soviet invasion.
อเมริกาจะกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของโลกทันที เพราะฉะนั้น
74 of the bombs were upgraded to high-yield neutron bombs.
จำเป็นต้องหยุดเพอร์ซิอุสให้ได้ เมสันและวูดส์ถูกส่งไปยังเมาส์ยามันเตาในเทือกเขาอูราน ซึ่งพวกเขาได้แทรกซึมเข้าไปในฐานที่ถูกทำลายของนิกิตะ ดาโกวิกส์ด้วยความหวังว่าจะได้รายชื่อตัวแทนที่หลับไหลของเขา ไอ้นี่แหละครับเมนเฟรมที่ว่าใหญ่โคตร อย่างไรก็ตามทีมงานพบว่าเพอร์ซิอุสได้ลบข้อมูลออกจากฐานเมนเฟรมยามาเตาไปแล้ว ภารกิจครั้งนี้เสี่ยงตายฟรีสิเนี่ย ทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการแทรกซึมเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของ KGB เพื่อเอาข้อมูลรายการแอดเลอร์และเบลจะได้รับความช่วยเหลือจากหนึ่งในพันธมิตรตัวแทน KGB ของพวกเขาดิมิทรี เบลิคอฟ เบลิคอฟจะนำแอดเลอร์และเบลเข้าไปในอาคารลูเบียนกาและขโมยข้อมูลที่ว่านี้ออกมา เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว ทีมได้เรียนรู้ว่านักวิทยาศาสตร์ Operation Greenlight เป็นหนึ่งเดียวของตัวแทนที่หนีไปคิวบา โดยหวังว่าจะสามารถจับเพอร์ซิอุสได้ที่นี่ ทีมจึงเริ่มการจู่โจม พวกเขารู้ว่าเพอร์ซิอุสสามารถขโมยรหัสการระเบิดสำหรับระเบิด Operation Greenlight ได้ทุกลูก ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถทำลายล้างยุโรปและกล่าวโทษสหรัฐอเมริกาได้อย่างสบายๆ ก่อนที่จะทันได้หนีออกจากที่นี่ ทีมได้ถูกถล่มอย่างหนัก จนกระทั่งลาซาและปาร์คได้รับบาดเจ็บในกระบวนการนี้ รวมถึงเบลด้วย ปล่อยให้เบลมีเวลามากพอที่จะช่วยชีวิตหนึ่งในนั้นได้ ในเกมจะให้เราเลือกว่าจะช่วยใคร ผมเลือกลาซานะครับ หลังจากช่วยเหลือเบลแล้ว แอดเลอร์ยังคงกดดันเบลต่อไป โดยกระตุ้นความทรงจำเบลเกี่ยวกับเวียดนามอีกครั้ง เมื่อมาถึงจุดนี้ ตัวตนที่แท้จริงของเบลถูกเปิดเผยในฐานะตัวแทนของเพอร์ซิอุสซึ่งคนที่โดนอารัสยิงในรถที่ประเทศตุรกีก็คือเบลคนนี้นี่แหละครับ จากนั้นแอดเลอร์ก็มาพบกับเบล ซึ่งเห็นว่าเขายังไม่ตาย จึงนำไปล้างสมองโดยใช้โปรเจกต์ MK Ultra เพื่อทำให้เชื่อว่าทุกคนเป็นสหายของเขา เมื่อความทรงจำของเบลกลับคืนมาแอดเลอร์จึงสอบปากคำเบลถึงที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของเพอร์ซิอุส จากนั้นเบลจะสามารถเลือกที่จะภักดีต่อเพอร์ซิอุสและโกหกแอดเลอร์ หรือเลือกที่จะทรยศต่อเพอร์ซิอุสและเปิดเผยตำแหน่งของเขาแทนก็ได้ หากเบลเลือกที่จะภักดีต่อเพอร์ซิอุสแล้วโกหกแอดเลอร์ โดยบอกให้เขาไปที่ดูก้า ซึ่งทีมจะอยู่ไกลเกินไปที่จะหยุดเพอร์ซิอุสจากการเปิดใช้งานนิวเคลียร์ เบลได้ติดต่อกับกองทัพโซเวียตไว้ล่วงหน้า เบลหลอกทีมให้ติดกับดัก และฆ่าพวกเขาด้วยความช่วยเหลือจากเพอร์ซิอุสและกองทัพสหภาพโซเวียต ก่อนที่พวกเขาจะเปิดใช้งานนิวเคลียร์ ฆ่าทุกคนทีละคน จนสุดท้ายเหลือแอดเลอร์ที่นอนรอความตายอยู่ เบลจัดการสังหารแอดเลอร์ คนที่มาช่วยเบลเอาไว้นั่นก็คือเพอร์ซิอุสนั่นเอง หลังจากนั้นเพอร์ซิอุสจะให้เบลเป็นคน confirm การจุดระเบิดนิวเคลียร์ Oh my god เมืองใหญ่ต่างๆของยุโรปเสียหายจากการระเบิดอย่างหนัก ความคิดเห็นของสาธารณชนเกี่ยวกับสหรัฐ ดิ่งลง
Green light nukes did he detonate?
CIA ถูกบังคับให้ลบการมีอยู่ของแอดเลอร์และทีมของเขาเพื่อพยายามปกปิดการมีส่วนร่วมของสหรัฐอเมริกา
Materials related to Operation Greenlight were anonymously reached an hour ago,
ในปฏิบัติการ กรีนไลท์ เพอร์ซิอุสอวด อ้างว่าตัวแทนของเขาในยุโรปจะฉวย
presumably by personal. Calls are beginning to come in from across the globe.
ประโยชน์จากความโกลาหล เพื่อแทรกซึม รัฐบาลยุโรปทุกแห่ง
That son of a bitch.
และ เปลี่ยนพวกเขา
You and Vice President Bush are to conduct your communications immediately.
ให้หันไปทางสหภาพโซเวียต ในขณะที่ ตัวแทน ของเขาในสหรัฐอเมริกา
And I want any business related to this thing erased forever.
จะยังคงบ่อนทำลายประเทศต่อไป
Everything. Gonna brand us heroes or villains.
ส่วนถ้าหากเบลตัดสินใจทรยศต่อเพอร์ซิอุสและ ช่วย CIA
They don't know us.
พวกเขาพร้อม กับทีมจะโจมตีสำนักงานใหญ่ของเพอร์ซิอุส
As for me, I've been chasing this ghost for 13 years.
ในโซโลเวสกี้ ทำลายเครื่องส่งสัญญาณที่จำเป็นในการส่งสัญญาณการระเบิดด้วยความล้มเหลวของปฏิบัติการกรีนไลท์เพอร์ซิอุสจึงหลบซ่อนตัวแม้ว่าแอดเลอร์สาบานที่จะไล่ตามเขาต่อไปและรื้อเครือข่ายสายลับของเขาก็ตามแต่ก็ยังหาตัวเพอร์ซิอุสไม่พบ ต่อ มาแอดเลอร์พาเบลออกไปสนทนาเป็นการส่วน
One was without your knowledge.
ตัวโดย
The other, you made that decision of your own accord.
ให้ความมั่นใจกับพวกเขาว่าการที่พวกเขาเลือกที่จะต่อต้านเพอร์ซิอุสนั้นเป็นความตั้งใจอิสระของพวก เขา
I just want you to know that this little
และ พวกเขาก็คือวีรบุรุษ
thing that's happened with you,
แอดเลอร์ยอมรับว่าเบลต้องถูกกำจัดทิ้ง โดย เปล่าประโยชน์
it was always for the greater good.
ทั้งคู่ชักปืนออกมาโดยที่ไม่รู้ว่าใคร
You're a goddamn hero, you know that, kid.
ยิงใคร ลากันตรงนี้นะ ครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไร
Heroes have to make sacrifices.
บ้างล่ะก็
That's why what I'm asking for one thing you
แนะนำกันเข้ามา ได้นะครับ
understand.
และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง
It was never personal.
Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ